เปิดโอกาสให้ข้างล่างได้มีโอกาสซักถามด้วยนะคะ
คิดว่างานของคุณรพินทรนาถเนี่ยมีส่วนผลักดันให้คนอินเดียเป็นเป็นนักปราชญ์เยอะขึ้นไหมครับ เรากำลังคิดถึงประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยเราเราสอนเด็กเนี่ยผมก็ไม่อยู่ในวงการศึกษา เราสอนเด็กเนี่ยเราจะบอกว่าเด็กเก่งวิทยาศาสตร์ก็อย่าอย่าไปสนใจศิลปศาสตร์เลย คนเรียนศิลปศาสตร์ก็ไม่รู้วิทยาศาสตร์และนี่คือปัญหาของประเทศไทยมาก เราถึงมีปัญหาว่า เต้นกินรำกินเนี่ยอย่าไปสนใจนะฮะคนเรียนวิทยาศาสตร์ก็ไม่สนใจศิลปะขณะเดียวกันคนเรียนศิลปะก็ไม่ค่อยสนใจวิทยาศาสตร์เพราะเรียนมันเรียนยาก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยท่านที่ท่านเป็นนักแปลท่านคิดว่ารพินทรนาถ ฐากูรเนี่ยมีส่วนไหมครับที่งานของท่านเนี่ยมีส่วนหรือไม่ที่ทำให้คนอินเดียเนี่ยรู้จักบูรณาการทั้งศิลป์และวิทย์และทำให้คนอินเดียปัจจุบันเนี่ยมีนักปราชญ์เยอะแยะมากเลยแม้ทางด้านคอมพิวเตอร์ก็ได้ขอบพระคุณครับ
ดิฉันคงตอบยาก คือดิฉันเชื่อว่าอินเดียมีภูมิปัญญาที่ยาวนานและลึกซึ้งนะคะ แล้วก็ท่านรพินก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะจะจะบอกว่าท่านเป็นทั้งหมดคงไม่ได้นะคะ แต่ว่าในข้อเขียนของท่านนี่เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างวิทยาศาสตร์กับศิลปะนี่ชัดเจนมากนะคะ เพราะว่าท่านบอกว่าท่านอยากจะให้โรงเรียนของท่านเนี่ยเป็นที่ที่ปัญญาจากวิทยาศาสตร์ทำงานร่วมกับความสนุกสนานจากศิลปะ นะคะ อันนี้ชัดเจนมากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงอะค่ะในฐานะที่ที่คุ้นเคยกับความเป็นอินเดียนะคะคือว่าอยากจะให้หันกลับไปดูนิดนึงว่าท่านรพินนาถเนี่ยศึกษาพระเวทศึกษาคัมภีร์โบราณของอินเดียมาตลอดทีนี้ในคัมภีร์โบราณของอินเดียทุกเล่มเนี่ยนะคะไม่ได้อยู่แบบโดดเดี่ยวอะค่ะเชื่อมโยงกับองค์รวมของชีวิตทั้งชีวิตของมนุษย์และธรรมชาติและจักรวาลดังนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อคุณเข้าถึง เหมือนมันเหมือนโยงใยกันนะคะเมื่อเข้าถึงสิ่งนี้ก็จะเชื่อมโยงไปถึงสิ่งนั้นและสิ่งอื่นๆทีนี้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยสุดท้ายแล้วในปัจจุบันเนี่ยค่ะที่เรามาเห็นนักวิทยาศาสตร์ตะวันตกที่เพิ่งค้นพบวิทยาศาสตร์พอมาช่วงหนึ่งใช่ไหมคะเราจะเรียกว่าวิทยาศาสตร์ล้าหลังใช่ไหมคะซึ่งนักวิทยาศาสตร์หาคำตอบไม่ได้แต่มาทุกวันนี้เมื่อนักวิทยาศาสตร์ศึกษาธรรมะเยอะขึ้นนักวิทยาศาสตร์กลับพบคำตอบ ทางวิทยาศาสตร์ที่ที่ค้นหาอยู่นานแล้ว ทีนี้พอเราย้อนกลับไปดูท่านรพินนาถเนี่ยในหนังสือหลายเล่มของท่านเนี่ยมันเป็นคำตอบของวิทยาศาสตร์ที่นักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนะคะเพิ่งจะตื่นเต้นตื่นตาแต่ว่าทางอินเดียเนี่ยค้นพบสิ่งเหล่านี้ มานานแล้วมาตลอดเวลาค่ะ ก็เป็นส่วนที่เชื่อมโยงกันที่ทำไมอินเดียถึงถึงสองสิ่งนี้ก้าวหน้าไปพร้อมๆกันแล้วก็เพราะเขาไม่ทิ้งรากไม่ทิ้งสิ่งที่เขามีอยู่ขณะเดียวกันเขาเชื่อมโยงได้จากรากนั้นคือเมื่อเชื่อมโยงชีวิตได้อะค่ะคำตอบทุกอย่างมันอยู่ในนั้นเพราะว่าชีวิตมันคือส่วนเดียวกันกับจักรวาลนะคะ
ครับเอ่อกรณีที่ว่าท่านรพินรู้สึกน้อยใจที่ว่า เอ๊ะทำไมคนในประเทศเพิ่งมาให้ความสำคัญเมื่อได้รับรางวัลจากต่างประเทศ กรณีประเทศไทยผมก็ว่ามีเยอะทีเดียวนะฮะ ที่ว่าคนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมไทย แต่ว่ารัฐบาลหรือว่าประชาชนส่วนใหญ่อาจจะ ไม่กล้าหรือว่าไม่กล้าแสดงตัวหรือแสดงตนว่าเออคนนี้ดีน่าชมเชยน่ายกย่อง ยกตัวอย่างอย่างคุณทองใบทองเปาเนี่ย ได้รับรางวัลแม็กไซไซใช่ไหมฮะ แต่ปรากฏว่าแกเป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหมฮะ ถูกจับขังคุกลาดยาวมันหมายความว่าไง รัฐบาลสายตาสั้นหรือไงมองไม่เห็นต้องให้ชาวต่างประเทศเข้ามายกย่องใช่ไหมฮะเออแล้วคุณระพีพรศิลปินแห่งชาติเนี่ย สมัยสฤษดิ์ อ้าวถูกจับเข้าคุกอีก หมายความว่าไอ้สมัยด้วยรัฐบาลมันสายตาสั้นหรือไงมองประชาชนของตัวเองเป็นศัตรูหมดคนไหนคิดไม่ตรงกับกูจับเข้าคุกหมดเอางี้มันก็ตายดิประเทศชาติมันจะพัฒนาไปได้ยังไงถูกไหมฮะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เราจะจบ
ขออนุญาตสั้นๆนิดเดียวค่ะ คือเมื่อตอนที่ท่านเจ้าของสำนักพิมพ์อะค่ะ พูดถึงเรื่องการการแปลค่ะ แล้วก็ที่แก้ปัญหาเรื่องการเว้นวรรคอะค่ะ อยากจะทราบว่า คือลักษณะของการแก้ปัญหาเรื่องการเว้นวรรคในภาษาไทยเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่มี full stop เหมือนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ช่วยแนะนำตรงนี้ไงว่าในหนึ่งวรรคหรือหนึ่งความที่เราจะเว้นนะคะ มันจะช่วยคนอ่านอย่างไรอะค่ะ สนใจตรงนี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญอาจารย์มกุฎนะคะอาจารย์มกุฎอรดีค่ะ
หลักการในการเว้นวรรค ค่ะ
ครับ คือบังเอิญสมัยนี้เขาเขาไม่ได้สอนภาษาไทย คือสมัยสมัยที่ผมยังเด็กอยู่เนี่ยเราพูดเรื่องวรรคว่าวรรคในภาษาไทยมีสองลักษณะหนึ่งวรรคเล็กสองวรรคใหญ่ วรรคเล็กสำหรับหยุดกลั้นหายใจระหว่างคำแบ่งคำแยกคำออกเป็นคำคำ ในหนึ่งวลีอาจจะมีสักห้าคำเป็นหนึ่งวลีก็วรรคเล็กๆๆๆๆเมื่อไหร่ก็ตามที่จบประโยคก็ วรรคใหญ่ นะครับ อันที่จริงมันทำง่ายนิดเดียวใน เครื่องคอมพิวเตอร์เขาก็มีหนึ่งเคาะสำหรับวรรคเล็กสองเคาะเมื่อไหร่กลายเป็นวรรคใหญ่นะครับในเครื่อง Macintosh ก็ทำได้สำนักพิมพ์ผีเสื้อสร้างโปรแกรมขึ้นมาอันหนึ่งถ้าใครสนใจอยากได้ก็บอกแล้วเราจะให้ฟรีไม่ต้องคิดสตังค์ ตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่า ระบบหนังสือของประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลไม่เคยรับรู้และเรียนรู้นะครับเรื่องการทำหนังสือเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของสำนักพิมพ์แต่ละแห่งแต่ละแห่งแต่ละแห่ง ว่ากันไปทีนี้พอมันผิดแล้วเนี่ยสมมุติว่ามันผิดมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เราพิมพ์ซ้ำเราก็ไปอิงต้นฉบับเดิมเราแทบจะไม่มีเวลาอ่านเพราะว่าเราจะต้องรีบไปขายลดราคาหนังสือในงาน ไม่ได้ว่าใครนะตอนนี้ปัญหามันก็ต่อเนื่องมาดังนั้นหนังสือที่พิมพ์ซ้ำมากๆนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นหนังสือที่จะเรียบร้อยดีนะครับอาจจะผิดมายาวนานจนกระทั่งเราเข้าใจความหมายผิดไปแล้วก็ได้ผมเพิ่งมาเรียนรู้เดี๋ยวนี้เองว่าศาสนาที่ผมอ่านเมื่อสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยกับศาสนาที่กำลังชำระอยู่ขณะนี้เนี่ยมันเป็นคนละเรื่องเลย เรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่ครับขอบคุณครับ